อย่ามานะ อย่ามาตรงนี้นะ เอาไปไหมเอาไปไหม อย่ามานะ
ไปแล้วนะคะลม
ฟังทันไหม
อีกรอบนึง
เราอย่าว่าเลยนะไปแปลประทันนะ
เด้อแม่เออบอกโอน
มาเด้อพี่น้อง ทุกคน
มากระโบ มากระโอมา เจดอย
เจก็โอม
เจดอย
เจะด้วยเจะด้วย
แต่โดยภาษาสวย
ภาษาโซ่ เขาจะบอกว่าเจดอย
เอานี่ไปไหนอ่ะ ไปไหน
แต่ว่า
ส้มตำใส่อะไร
เหนียวลูกชิ้นในหม้อตักมาเลย
ส้มตำใส่อะไรทำไมมันเหลืองอ่องตอง
ในหม้อมันค่อยเอาต้มไว้อะ
ส้มตำเหลือง
ส้มตำเหลืองโอ้โหคุณผู้ชมเมนูใหม่ในรอบปีนะฮะ
หมกหงเหลือง
ไม่เคยเห็นเลยนะ
มะละกอมันสุก
มะละกอเหลือง
แม่ลองตุ้ม
ใช่
ข้าวเหนียว
ลองตุ้มแม่เบาะเธอไปเลยลืม
เขาทำเสร็จแล้วก็มาของพี่เสือไปทำเองพี่เสือไม่กิน
พี่เสือไม่เอาไม่เอาไม่เอา no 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 no
เดี๋ยวไม่เอา ปิดปิดเดี๋ยวก็ปิดกันเลย
ไม่ต้องเผื่อไม่ต้อง
เหนียวปิดกัน
เหมียวไปแก้แล้วเหมียว
เผื่อ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเออไป
ทางภูทางฝั่งนู้น
ร้อนมากเลย
เลย
อืม
แม่กินก๋วยเตี๋ยวยิ่งแต่กระเดา น้องเสือเนาะ เออ
หอยก็มีเด้อเสือเด้อ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ต้มหอยกับตำมะละกอ
บอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวยิ่งแต่ร้อน
เออมันร้อนอยู่
เออว่ามันร้อน
ร้อนมากเลย
ดูสีส้มตำนะฮะ
สีเดียวกับเสื้อเจ้าเลย
โอ้ย ไม่ทันได้ฮอดโอ้ย
อย่าอ๋ออย่าอ๋อ
อืม
มาละกอเดี๋ยวเจ้าของเขาจะรู้
อืม
เจ้าของเขาจะรู้อย่าปากปาก
ไม่เป็นโทษน้ำกันเลยเหมือนกัน
อย่าปากอย่าปาก
ย่าไปเก็บของใครมา
เจ้าของเขาไม่อยู่
อ๋อแล้วไป
อย่าปากอย่าปาก
อืม
มันมามันเสียงดังอยู่เด้
อ๋อรู้แล้วว่าบ้านใครบ้านชิด FC
เสียงมันดังมันมา
โอ้มันไปอยู่มันไปอยู่
นั่นแหละ
ไปอยู่ไปอยู่
ไปไหนอ่ะ
อย่าปาก
ไปอยู่ไปธุระไปธุระ
เรายึดหมดแล้วโคกหนองนาเราอยากกินอะไรเรากินเลย
ไปธุระ
นี่แหละอยู่กับลุงกับป้าสบาย
ไม่เสือ
เชื่อไหมเอสเอ็นอ่ะ อยู่ตั้งแต่โกโก้ตั้งแต่หุ่นสวยจนป่านนี้มาถึงจำปาดง สมบูรณ์มากเลย
ก็เดี๋ยวสวย
จะเปลี่ยนไป
ลูกไม่ได้ตามหุ้งลูก
เอามา
เนี่ย แต่ก่อนหุ่นสวยมากเลยนะพี่
เดี๋ยว
เชื่อไหม เชื่อไหม ดีแล้วพี่เชื่อ
ต้องมาเอารูปมันเดียวยำเลยที่มัน
อืมมีแน่นอน
เจ้าจะถมดินอยู่ที่สักเดือนแกก็องค์เดินได้ไหม ถ้ามาถมนี่เป็นเดือนเจ้าก็องค์เดินได้ไหม
เอา มีหมูกินเลยมาตู้เดียวพอดีกินข้าว
นี่ไง ตอนนี้ก็เริ่ม
เช้า
เมื่อวานก็ตุ้มโฮมกับเรา
อืม
วันนี้ก็ตุ้มโฮมกับเรา
ดูดู
ตอนเย็นก็ตุ้มโฮม
ดู
ดูมองนะ
ดู ดูตัวก่อน
ปลาท้องไว้ร้าน ปลาถุงมือไง
เมื่อก่อนก็เสือก็ไม่ได้เท่านี้นะตัวเล็กๆตอนนี้เสือโตแล้ว
ว่านะวันนี้เราไม่ทำไม่ได้นิดไม่ได้ไม่มีน้ำกินนะ
เมื่อ
ใช่
นั่งอยู่กลางทางนะ
ก่อน
อันนี้นิดแตงโมนิดนะโอ้โ
เสือผอมกว่านี้เยอะ
เออผอมเยอะ
ไม่ถุงมือ
หอันนี้แตงโมนิด เอออ่ะโอ้โหวันนี้นะถ้าไม่ได้นิตยานะ ไม่มีน้ำกินเลย ข้าวก็หิวฮะ พอดีไปติดเกาะกันอยู่ครับพี่น้อง เกาะถนน
เสือพาไปติด
วันนี้เลขรถ
เสือพาไปติดเกาะ
วันนี้เสือ รถเสียนะพี่น้อง พอดีว่าจะไปซื้อของกัน ไปซื้อของมาทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ นะก็ว่าจะไปซื้อของเข้าร้านด้วยขนมอะไรเงี้ย เผอิญไปติดตรงนี้เนี่ย เกาะถนนนะพี่น้องเอ้ยนะลากไปตอนแรกเอาไปนะเสือก็ภาวนาองค์ปู่องค์ปู่ ให้ไปถึงบ้านม่วงเออใกล้อูแล้วใกล้อูแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ไม่เป็นไรครับมันไปไม่ได้เลย ไปไม่ไหวแล้ว มัน
อ้าวไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
พอเปิด
ฟังมาก่อน
กระโปรงรถออกมา กลิ่นก็มาก่อน กลิ่นหอม ไม่ สายเบรกนะ อย่าลืมนะวันนี้ ถ้าออก เลขทะเบียนรถเสือพาไปนะมีเฮนะวันเนี้ย
ลูกเปรี้ยวเขียนให้บ้าง
แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วช่างก็เอามาส่งที่ทุ่งนาอีก มาส่งเสร็จพาเสือกลับไปเพื่อไปเอามอไซค์ดันไปเสียตรงมุมเดิมอีก
อืม
ตรงที่เรา จอดเมื่อเช้าอีก
เอา
มันบังเอิญไหม
เจ๊เหี่ยว
ไม่บังเอิญนะ เออนะเขาเรียกว่ากลับไปกลับมา
อืม
มีความหมายนะคำว่ากลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
ได้ไหม
อุ้ยโทรศัพท์ค่อยหาย
เอา
โทรหาด้วยค่ะ
บังหน้าจอหมดบังหน้าจอหมดเลยสี่จอ
เนี่ยตั้งกล้อง
อ้าว ก็ทีแรกก็ โทรศัพท์อ่ะมันโทรได้อยู่ทีนี้มันบอกให้ฝากข้อความ
คนเก็บไปแล้วมั้ง
อืม
นี่
จ้ะ
มันสีเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
นะ
แบตหมดแล้วเปล่า
มันก็ติดอยู่
เอาไปรำแล้วบ้าง
ไปล้ำเอามาแล้ว
อ๋อเอาไปแล้ว
จะไปหาฟัง
เอาตัวติเก็ตก่อน
มันอยู่ดอนเลย
จะ
ฟังนั่นแล้วมันมีที่
หาฟังดูแถวนี้แหละไปไปเดินดูไปเดินดูมันติดอยู่
อยู่แถวๆนี้แหละ ไปเดินดูดิ นั่นมันติดอยู่
ไปไปไป
เดี๋ยวมันบอกให้ฝากข้อความเนี่ย
เอาก็ครบ8 ครั้งเลย
มันติดอยู่แถวนี้ละ
เรียกไทยแลนด์อยู่ตรงไหน
เขาไปรำก็กลับคืนมาแล้วไปดูไลฟ์ FC อ่ะกลับคืนมาแล้ว
อันนี้ก็มีแต่ของเสือนี่
ผ้าผมหรือเปล่าผ้ามันเยอะ
อยู่นั่นจะไปเบิ่งแล้วบ่ดอนนั้นเฮาไหว้เฮาล่ำนะตะล่านะ
เพิ่นบอกเอามาแล้ว
ออกมาแล้ว
เอามาแล้วเอามาแล้วก็กดไว้นะแล้วก็ไปดูเงินเงินมันเข้าแค่3,700ทีนี้ก็เก็บกระสอบนี้
โอ้ เอากันเมื่อนั้นเจ็ดแล้ว
17แล้วน่ะ17แล้วน่ะโอ้ยาวขนาด ห้องใหญ่ห้องใหญ่ ห้องที่หนึ่ง30 นาที ครึ่งชั่วโมง
วันนี้ลงคลิปไม่ได้ทำปกเลย
เออ เออ
แอบรู้เจ้าแล้วดูด้วยความขี้เกียจของเสือมันหลับไปแล้วมันไม่ทำของ
บางทีปล่อยแล้วหลับไม่ได้ข้ามโฆษณา
เออ อย่าบอกแต่เจ้าเลยปล่อยก็ยังไม่ได้กั้นด้วยกัน ความขี้เกียจของคน
มันเมาแดดเพลียแดด
โอ้ย
หนูขอพูดหลายๆนะคะแล้วนะทุกคน
จ้า
กลับแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้ว
จ้า
ขอบคุณค่ะ
แล้วเหรอ
อุ้ยทีมงานทาเรียนอยู่ในบ้านไปแล้ว
เออจ้าจ้า
เออไปตะโกนไปตะโกน
งานเยอะงานเยอะ
ขอบคุณนะคะ
เออจ้าจ้า
รวยๆเฮงๆ
สาธุ